สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอหัวข้อ สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ พบกับภาพแรกนะคะนักเรียน มีมะม่วงหกผลและชมพู่เก้าผล แล้วเรามาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนะคะนักเรียน ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาการบวก ส่วนที่โจทย์ถามจะต้องลงท้ายด้วยคำว่ามีทั้งหมดหรือมีเท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือผลบวกนั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่า โจทย์ปัญหาการบวกของ ภาพนี้จะว่าอย่างไรนะคะ คุณครูให้ใบบัวมีมะม่วงหกผล และชมพู่เก้าผล ใบบัวมีผลไม้ทั้งหมดกี่ผล นักเรียนมาดูส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ใบบัวมีผลไม้ทั้งหมดกี่ผล นั้นก็คือโจทย์ต้องการทราบว่ามีผลไม้ทั้งหมดหรือผลรวม ก็คือผลบวกนั่นเองนะคะนักเรียน และส่วนที่โจทย์บอกล่ะคะ ส่วนที่โจทย์บอกใบบัวมีมะม่วงหกผลและชมพู่เก้าผลนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ จะได้ว่านำจำนวนหกบวกเก้าเท่ากับช่องว่างนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาต้องดูด้วยนะคะว่ามีความเป็นไปได้นะคะ จากภาพเดิมนะคะนักเรียน เป็นภาพผลไม้ มะม่วงหกผลและชมพู่เก้าผล แต่ในตัวอย่างนี้นะคะ ครูจะนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะนักเรียน มาดูเลยนะคะว่าจะสร้างอย่างไรนะคะ ต้นกล้ามีชมพู่ทั้งหมดเก้าผล เป็นชมพู่สีเขียวสามผล ต้นกล้ามีชมพู่สีแดงกี่ผล โจทย์คำถามนี้นะคะจะเป็นโจทย์ปัญหาการลบนั่นเองนะคะนักเรียน ประโยคสัญลักษณ์จะเป็นดังนี้ก็คือเก้าลบสามเท่ากับช่องว่างนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะนักเรียนเป็นการสร้างโจทย์ปัญหา การลบนะคะ จากภาพเดิมนะคะ จะได้ว่าแก้วตามีชมพู่เก้าผลและมะม่วงหกผลนะคะ แก้วตามีชมพู่มากกว่ามะม่วงกี่ผล อันนี้ก็เป็น โจทย์ปัญหาการลบนะคะ เป็นการเปรียบเทียบของสองจำนวน แสดงว่าเป็นวิธีลบนั่นเองนะคะนักเรียน มาดูประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ เก้าลบหกเท่ากับช่องว่าง ต่อไปนะคะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจนะคะนักเรียน สร้างโจทย์ปัญหาการบวก หรือโจทย์ปัญหาการลบ และเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ จากภาพนะคะนักเรียนเป็นภาพฟาร์มเลี้ยงสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีวัวมีควายและก็แพะนะจำนวนหนึ่งนะคะนักเรียน เรามาดูนะคะว่าจะสร้างโจทย์ปัญหาอย่างไร อันดับแรกนะคะ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากภาพนะคะนักเรียนมาดูกันนะคะ ลุงเลี้ยงวัวเก้าตัว เลี้ยงควายสิบตัว ลุงเลี้ยงวัวและควายทั้งหมดกี่ตัว อันนี้คือโจทย์ปัญหาการบวก เพราะว่าต้องการทราบผลบวกหรือผลรวมของวัวและควายนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ เก้าบวกสิบเท่ากับช่องว่างนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีส่วนที่โจทย์บอกและโจทย์ถามนะคะนักเรียน และการสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีความเป็นไปได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูกันว่าจากภาพสามารถสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการลบได้อย่างไรนะคะ นักเรียนมาดูนะคะว่าการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพนะคะ จะมีวิธีสร้างอย่างไรนะคะ นักเรียนดูจำนวนของแพะที่ลุงเลี้ยงไว้นะคะ คุณครูจะนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการลบค่ะ ลุงเลี้ยงแพะสีขาวและสีน้ำตาล สิบเก้า ตัว เป็นแพะสีน้ำตาล หก ตัว ลุงเลี้ยงแพะสีขาวกี่ตัวค่ะ เป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะนักเรียน และเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ นำจำนวน สิบเก้า ลบด้วย หก เท่ากับช่องว่างนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาต้องดูด้วยนะคะว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ การสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถาม นอกจากนี้ โจทย์ที่สร้างต้องมีความเป็นไปได้ เด็กๆเรียนรู้จบแล้ว ทำการบ้านหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เขียนส่วนที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ และเขียนประโยคสัญลักษณ์ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สร้างโจทย์ปัญหาและเขียนประโยคสัญลักษณ์ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ